สวัสดีครับน้องๆ พี่โอ๊ตธิวนะครับ นายวานนท์ผู้อยู่ อาจารย์ประจำสถาบัน Uniprep วิชาเคมีนะครับ ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายครับ พูดถึงประสบการณ์สอนนะครับ ก็คือแบบขอเวลาสัก ห้า วันเลยในการแบบอธิบายประวัติประวัติการทำงานของครูโอ๊ตธิวนะครับ แต่ว่าพูดคร่าวๆเลยนะครับหนึ่งก็คือเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ผู้ออกแบบหลักสูตรรวมถึงผู้สอนนะครับในให้กับบริษัทที่สร้างหลักสูตร Gifted ให้กับโรงเรียนในเครือเซนคาเบียนนะครับสองก็คือเป็นอาจารย์ประจำสถาบันกวดวิชาคาเด็ตนะครับ สอนในรายวิชาเคมีฟิสิกส์แล้วก็ชีวะให้กับนายร้อยสี่เหล่าทัพแล้วก็นายร้อยตำรวจหญิงนะครับสามก็คือเป็นอาจารย์พิเศษครับให้กับหลักสูตร อี พี ของโรงเรียนสตรีวิทยาสองครับสี่นะครับก็คือเป็นติวเตอร์ให้กับสถาบัน The บี ที เอส ครับสอนในหลักสูตรเคมีมัธยมศึกษาตอนปลาย โอเน็ต ครับเก้าวิชาสามัญเคมีแล้วก็ แพท สองครับ พี่นะครับก็รับผิดชอบในส่วนของวิชาเคมีนะครับสไตล์การสอนก็ ถ้าสมมุติว่าน้องอ่ะเรียนที่อื่นมาน้องก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมครับทำไมไม่ลองอะไรใหม่ๆแล้วจะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆบ้างนะครับ จุดแข็งของพี่ก็ง่ายๆเลยครับหัวครับแข็งมากครับในหัวก็มีอะไรครับสมองครับนั่นคือความรู้และความสามารถของพี่ครับ อันดับแรกเลยครับก็ต้องคุยกับน้องๆนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยปัญหาของน้องเนี่ยคืออะไรแล้วเราก็จับเขาคุยกับน้องครับทำให้น้องเนี่ย ได้รู้สึกว่าเขาเนี่ยมีจุดผิดพลาดอะไรแล้วก็พาเขาอะครับให้เข้าสู่บทเรียนให้เร็วที่สุดครับ จุดมุ่งหมายในระบบของการศึกษา ตัวของ Uniprep Tutor ครับออกแบบระบบมาเพื่อ ปิดจุดด้อยของระบบการศึกษาไทยดังนั้นแล้วถ้าน้องๆเข้ามาสู่ Uniprep Tutor ครับน้องๆจะไม่ต้องห่วงเลยครับในเรื่องของการศึกษาที่ครบ ตรงจุดแล้วก็เสริมเนื้อหาเกินหลักสูตรด้วยครับแล้วก็พร้อมในการที่จะไปตะลุยสนามสอบในทุกสนามสอบเลยครับ อยากได้ประสบการณ์ใหม่ก็ต้องลองอะไรใหม่ๆ Uniprep Tutor พร้อมที่จะให้ประสบการณ์ใหม่ๆกับน้องๆครับไว้มาเจอกันนะครับบ๊ายบาย